ธนาคารออมสินนะครับเปิดแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือนเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสามารถที่จะฝากได้ที่ธนาคารออมสินนะครับโดยบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปไปเข้าสู่เนื้อหากัน บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับที่อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปเพื่อความสะดวกคล่องตัวนะครับมีมีเงินเก็บอุ่นใจพร้อมใช้ในยามฉุกเฉินจุดเด่นของเงินฝากเผื่อเรียก สี่ เดือนนะครับฝากระยะสั้นเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับคำนวณดอกเบี้ยแบบรายวันเลยแล้วก็ถอนเท่าใดก็ได้นะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายเมื่อฝากครบ สี่ เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้สมุด สามารถใช้สมุดฝากนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือนเล่มเดิมนะครับจากแคมเปญไหนก็ได้ขอให้เป็นแค่ สี่ เดือนเนี่ยนะครับเอามาใช้ นะครับได้นะใช้ของเก่าได้นะครับมาฝากใหม่ การคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนนะครับได้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดแปด ต่อปีระยะการฝากนะครับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับตลอด สอง เดือนเลยนะ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ สี่ เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันถอนในอัตราต่ำสุดนะครับภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรการลงรับดอกเบี้ยนะครับจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากแจ้งเอาไว้นะครับคุณสมบัตินะครับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทเอกสารการเปิดบัญชีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนั่นเองนะครับก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับโทรสอบถามได้ที่ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับหรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ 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 นะครับหรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท gsb ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้ สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับ ถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้ว และถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับ แต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะ แล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ